Cody.
You're my daddy.
No, Cody. I'm your uncle.
No, you're my daddy.
But not for long.
Took a ride.
How you doing, man?
West side.
I haven't seen you since like your graduation.
You wanna go?
Surfing?
I hear you've been hanging out with Sean. You know about him, right?
What about him?
Where were you?
I just wanted to talk to you about the other night.
Just drop it, dude.
This is all. This is all.
So glad you're here.
Me too.
Yo, bro! What do you know? Johnny Poo!
There it is, yeah. Her.
Right?
You okay?
Yeah.
Yeah, you look a bit freaked out.
I admire what you're doing for Cody.
Why didn't you tell me? Have you always known? I just don't know if this is really what I want.
Seems like what you want.
You love him?
Cody needs you. He needs a positive man in his life.
I can't just take whatever I want.
You'll never get what you want unless you take it.
เรื่องนี้ดูแล้วจะ soft ลงกว่าเรื่องที่แล้วนะ จะมีเหมือนอารมณ์เหมือนความรักของวัยรุ่นนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นความรักที่ เหมาะกับวัยอย่างเรานะ
อย่างเรา
อย่างเรายกเว้นยกเว้นไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับป้าแล้ว
เพื่อนๆบางคนอาจจะดูแล้วอาจจะยังสงสัยว่าเอ๊ะเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรนะครับ เรื่องของเขาก็คือเรื่องย่อๆพี่จะเล่าคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะครับ เรื่องนี้นะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเขามองแล้วเขามองแล้ว นะนี่เลยนะเป็นชายหนุ่มคนหนึ่งนะซึ่งแบบว่าเขามีในเรื่องของความมุ่งมั่นในชีวิตเนี่ยที่แบบว่าแน่นอนชัดเจนนะครับวางตัวแบบดีมากแล้วเขามีภาระเรื่องของการต้องเลี้ยงดูน้องนะครับเขาจึงต้องแบบว่าพยายามทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อน้องเขาเพราะว่าเขาพูดง่ายๆว่าเหมือนเขามีภาระที่เราต้องดูแลเขาจึงทำตัวแบบว่าเป็นพี่ที่ดีดูแลน้องเอาใจใส่ทำงานนะครับที่สำคัญเลยเขาขยันมากๆแล้วเขาก็มีแฟนด้วยนะครับแฟนเป็นผู้หญิงปกตินะอ่าผู้ชายหนุ่มคนนี้มีแฟนเป็นผู้หญิงปกติจนวันหนึ่งนะครับเขาได้ไปพบกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งทำให้โลกของเขาเปลี่ยนไป นะครับจากที่เมื่อก่อนเขาชอบผู้หญิง
อืม
ตอนนี้เขารู้สึกว่าว่าเอ้ยผู้ชายคนนี้ทำให้เรารู้สึกอะไรแปลกๆมันเหมือนแบบว่าเริ่มเกิดเป็นความรักนะครับ
อ่า
ซึ่งบอกได้เลยว่าคนคนนี้นะครับพระเอกของเรื่องเนี่ยเขาจึงแบบว่าเริ่มสับสนแล้วจะทำยังไงดี เพราะความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยก็ลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ
อืมอืม
แล้วเขาก็ตัดสินใจที่จะแอบคบกัน
อื
นะครับเนี่ยเหมือน
ม
อ๋อ
ที่เขาเห็น
ว้าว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 ว้า
เขาแอบคบกันเพราะด้วยความที่แบบว่าเขาอาจจะทนในเรื่องของแรงความรู้สึกไม่ไหวบอกเอ้ยผมก็ชอบคุณ
ว
ซีซับ
คุณก็ชอบผม แล้วเขาจะทำยังไงดี
อืม
เออ
เขาจึงตัดสินใจในการที่จะบอกกับแฟนสาวนะครับว่าเขาเนี่ย
อืม
เป็น
ไม่ได้ชอบ ผู้หญิงแล้วณเวลา
แซ่บ
อ๋อ
นี้นะครับมันทำให้แบบว่าฉากบอกได้เลยนะครับว่าหนังเรื่องนี้นะเป็นหนังที่ถ่ายทอดในเรื่องของความรักที่แบบ ต้องปกปิดนะครับต้องปกปิดว่าทั้งคู่เป็นผู้ชายแท้ๆแต่ความจริงไม่ใช่ ต่อหน้าคนอื่นนะครับ แต่ละคนเนี่ยเขาจะแบบทำตัวปกติ ผมเป็นผู้ชายปกติ เอ้ยเฮฮาแต่ถึงเวลาที่เขาต้องอยู่ด้วยกันความรักของเขาทั้งสองคนเนี่ยโอเวอร์มากเลยชะนี
อ่า เฮปาร์ตี้ โอ้โห
เออก็ฉันเศร้าอ่ะ
สองสองคนนี้ก็เลยแบบว่า
สองคนนี้เหรอ
ประมาณว่าต้องแบบว่าหลบๆซ่อนๆนะครับซึ่งบอกได้เลยว่า
ชะนีนี่น่าสงสารเนาะ
ช็อตนี้เป็นเป็น
อืม
อืม
หนังภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่ถูกใจนะ
ใช่ถูกใจมากครับ
บอกได้เลยว่าเป็นภาพยนตร์ที่เหมือนเราสักคนหนึ่งตามหาความรัก ซึ่งบางครั้งความรักของเราอาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นเพศตรงข้าม
อ่
อืม
มันเหมือนว่าการที่เราเดินมาถึงจุดจุดหนึ่งเราพบกับคนคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้ว
าใช่
happy มีความสุข เราอยากใช้ชีวิตกับคนคนนั้น
ใช่ครับ
แต่บางครั้งเราอาจจะต้องตัดสินใจในการทำให้ผู้หญิงสักคนหนึ่งเสียใจนะซึ่งบอกได้เลยว่าแต่
อืม
อย่าอย่าอย่าโยนความเสียใจมาที่ฉันคนเดียวได้ไหม
เขาก็ยังพยายาม ดูแลน้องนะครับในเรื่องของการเอาใจใส่ดูแลน้องอย่างดี และที่สำคัญบอกได้เลยว่าการตัดสินใจของเขาในครั้งนี้
อืม
จะทำให้เขาพบกับความรักดีๆ แบบนี้ ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นการตัดสินใจที่นะมันค่อนข้างจะยากแต่ถ้าตัดสินใจแล้วคุณต้องเต็มที่แล้วแต่การบางครั้งคนเราอาจจะคิดว่าการที่เราเป็นแฟนกับใครหนึ่งการที่
ใช่ยากมาก
อืม
อยู่ข้างนอกเราจำเป็นต้องแบบเดินควงแขนจูจีมันไม่ใช่ เพราะบางครั้งเรามีสังคมที่เราต้องต้องแคร์นะครับ
ใช่ครับ
อ่า
เราถึงเราถึงต้องวางตัวให้เหมาะสม ไม่ใช่มาเดินจับมือจูงแขนจูบกันมันก็ไม่ได้นะครับ
อืม
จูงมือได้
แต่ถึงเวลาที่ เราต้องมาอยู่ด้วยกันความรักมันจะเติมเต็มเอง โดยที่คุณไม่ต้องเรียกร้อง ซึ่งบอกได้เลยว่าน่าสนใจมากๆเลยนะฮะ
แม่
โอ้ยเศร้าเศร้า
เชี่ยวชาญช่ำชองโชดโชนมากผม
ใครจะรู้
ก็พูดสิ
ฟังแล้ว
ใครใครจะรู้
คือหนังของเขาเนี่ย
ใครจะรู้ว่าพีทคนที่หลั่นล้าหลั่นล้าพอมาเจอหนังเรื่องนี้
น้ำตาซึมเลย
เฮ้ยแต่จริงๆผมว่าเขาทำถูกนะ
อืม
คือ ผู้หญิงจะเสียใจวันนี้พรุ่งนี้ยังไงมันก็คือมันคือ
หน้าขาวขาว
มันก็ควรจริงครับเออยังไงเขาต้องเจออยู่แล้วอ่า
เออมันคือความจริง ใช่คือคนเราเนี่ยหนีความจริง
อุ้ยร้องไห้จริงเหรอเนี่ย ตาแดงจริงๆง่วงนอนไม่ใช่
<laughs> คือคือคนเราสุดท้ายแล้วมันหนีความจริงไปไม่พ้นน่ะฉะนั้น
อืม
ใช่ครับผม
คือผมว่าเขาคิดถูกที่ตัดสินใจบอกตั้งแต่วันนี้
อือฮึ
นะครับเพราะว่า
อืม
อืม
ปัจจุบันเสียใจพรุ่งนี้ก็ทุกอย่างมันจะดีขึ้น
ถูกต้อง
ใช่
อืม
แล้วหนังเรื่องนี้นะฮะยังสอนแง่คิดอะไรหลายอย่างว่าสมมติถ้าเราจะต้องตัดสินใจอะไรแบบ
ครับผม
ไปเนี่ย หลักๆ คือเราต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เรากำลังดูแลอยู่ อย่างเช่นเราอาจจะต้องมีครอบครัว
ครับ
อืม
นะคุณพ่อคุณแม่หรือแม้กระทั่งเรื่องของน้องหรือแม้กระทั่ง
ค่ะ
อืม
ในสิ่งที่เราควรจะรับผิดชอบเนี่ยเราก็ต้อง
ครับ
ค่ะ
ทำให้เต็มที่รับผิดชอบให้เต็มที่เรื่องความรักเราก็ต้องแบ่งให้มันชัดเจนนะ
จ้ะ
อ่า
ครับจะทำให้ชีวิตดำเนินไปได้ด้วยราบรื่นมากๆเลย
อ่าใช่ครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกครับเวลาเราจะทำอะไรนะครับเราต้องไตร่ตรองให้ดีซะก่อนนะครับคิดให้รอบคอบนะครับเพราะว่าการเป็นตัวของตัวเองเนี่ยคือสิ่งที่
อืม
ไม่ใคร
สำคัญที่สุดนะครับอย่าทำให้สังคมหรือคนรอบข้างเนี่ยมาทำให้เราหนีจากความเป็นจริงของตัวเราไปโอ้
ซับน้ำตา
โอ้โห
ย
ผมผมถึงขั้นเบือนหน้าหนี
ระวังระวังมัสคาร่าระวังมัสคาร่าเลอะกันโอ้โห
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะนี่เดี๋ยวกันนะ ตะกี้เห็นนั่งดูแล้วแบบเหมือนจะเศร้าๆคือเข้าใจหัวอกลูกผู้หญิงด้วยกันใช่ไหม
เศร้าสิ เข้าใจเข้าใจ
ลูกชะนีใช่ไหม
เออใช่มันต้องมันต้องเสียใจเศร้าดิเศร้าดิ
เสียดิใครเลิกกับแฟนไม่เสียใจ
นี่เนี่ยเนี่ย
อ่ะแล้วสมมติถ้าถาม
เสียใจ
สมมติถ้าถามว่าเนี่ยสมมติเขาละเออเขามีแฟนใหม่เขาเดินจูงมือกันมากับกิ๊กผู้ชายเนี่ยแล้วเดินผ่านคุณคุณทำไง
โอ้ยอย่าถามอย่า
ผมว่าเขา
ถามความคิด
ตบ
วิ่งเข้าไปตบ
ก่อนเลย
แต่เธอดูด้วยนะถ้าสมมติแฟนใหม่เธอตัวมันเริ่มอย่างนี้สู้ได้เหรอ
อาจจะเป็นแค่เพื่อนมานะ ลุมมันอย่างงี้
ลุมมันโอ้โหดมาก
ถามหน่อยดิเวลาที่โวยวายหรือปีดปีดไปอะแล้วมีความสุขเหรอผู้หญิงอะ
ไม่ช่วงนั้นมันเป็นช่วงอารมณ์ที่เราโมโหอยู่ใช่ปะ
ไม่เคย
ที่มันอ่ะใช่ไหมมันอารมณ์เราโมโหใช่ป่ะนิดนึงมันก็ต้องมีนะ
อืม
มันมันเบรกไม่อยู่
ผมว่าคุณเลิฟ
เบรกแตก
อ่าคุณเลิฟเจอแบบนี้ผมว่าเขาหนีไปบวชครับ
บัญชี
บัญชี
บัญชีพราหมณ์ค่ะ
ไม่จริงๆเฮ้ยเอาสมมติถ้าจากประสบการณ์ตรงอ่ะเลิฟสมมติถ้าเป็นเลิฟใช่ป่ะ เลิฟก็คือเราก็ต้องคิดว่าอ่ะมีแม่อ่ะมีครอบครัว
ทำไมวันนี้ดูดูดูเป็นคน
ลูกสอง
ดีมาก
เขาสร้าง image ที่ดูดีมากเลยครับ
ไม่ใช่
ลูกสองผัวสี่สามีเก็บอีกหกใช่ไหม
แล้วถามหน่อยว่าถ้าร้องคือคนมันจะไปแล้วอ่ะนั่งร้องไห้จนน้ำตาเป็นสายเลือดมันจะกลับมาไหมอ่ะ
ไม่
เปล่าแล้วคอมัน
คิดได้ตอนที่เขาไปแล้วไง
แบบโซ่ตรวนอยู่กับกูเดี๋ยวนี้เลย
แล้วมีความสุขไหมได้แต่ร่างกายไม่ได้จิตใจอ่ะ
ก็เชิด
ก็เชิดอ่ะแล้วต้อมว่าไงอ่ะถ้าเป็นต้อม
ผมว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ผมว่าตรงกับหลายๆคนเลยนะครับ
ตรงกับพี่ต้อมอีกไหมเนี่ย
ตรงอีกแล้วตรงตรงตรงอีกแล้ว
ผู้ชายที่ประสบการณ์สูง
เป็นผู้ชายที่ตรงมาก
อะไรตรงอะไรตรง
เพราะว่าไหนไหนจะเราต้องไม่ใช่ว่าเราจะแคร์แต่ความรักอย่างเดียวนะครับผมเราต้องถึงนึกถึงหน้าที่การงานความรับผิดชอบแล้วก็ความรู้สึกของคนรอบข้างที่จะต้องมาเจอกับเรื่องปัญหาเรื่องราวแบบนี้ผมคิดว่าการพูดคุยกันตรงๆเลยเป็นเรื่องที่ดีที่สุด
ผมว่าผมว่านะสิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องมูริแกนหรือเรื่องที่คุณพีทนำมาฝาก
Shelter
ผมว่าท่านผู้ฟังทางบ้านเนี่ยคงจะคันปากละอยากจะ
อยากเมา
อยากเมา
เมาด้วย
อยากจะทักทายกับพวกเราแล้วนะครับสำหรับเบรกเออสำหรับเบรกหน้านะครับ Mouth to Mouth นะครับ
ช้า
เมา
เมา
Mouth to Mouth อ่าสิ่งที่เราจะพูดคุยกันก็คือผิดไหมที่เป็นมือที่สามของผู้ชายที่มีครอบครัวแล้ว
ครับผมถ้าอยากชมเมาส์ทำอย่างไรเอ่ยเบอร์ช้าๆเลยนะ
ศูนย์สองห้าหกเจ็ด
ห้าเจ็ดหก
ห้าหก
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เพื่อนฟังเพื่อนฟังเบอร์โทรศัพท์เข้ามานะสายโอนของเรานะที่เบอร์ศูนย์สองห้าเจ็ดหกศูนย์ห้าห้าสอง
และ
หนึ่งเบอร์ใช่แล้ว
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงเหรออ๋อแล้วห้าสี่
เบลอกันแล้ว
งั้นโอเค
ผมเชื่อว่าถ้าผู้ชมทางบ้านต้องให้อภัยเราแน่นอน
ครับผมศูนย์สองนะครับห้าเจ็ดหกศูนย์ห้าห้าสองนะครับ
และอีกหนึ่งเบอร์
อ่าสูถึงห้าห้าสี่นั่นเองไม่ถึงห้าห้าสี่ห้าห้าสามตัดไป
อ่า เพราะว่าประเด็นที่เรากำลังประเด็นที่เรากำลังจะคุยกันก็คืออีกครั้งหนึ่ง
นี่เลยนะเป็นประเด็นว่าเมื่อคุณนะตกเป็นมือที่สามสามีของคุณเนี่ยมีมีมีกิ๊กเป็นผู้ชาย
มีกิ๊กเป็นผู้ชาย
คุณจะทำอย่างไรสำหรับใครที่อยากส่งแสดงความคิดเห็นโทรมาไม่ทัน ก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มาก็ได้นะครับที่เบอร์ของเราที่เบอร์ สี่ แปด สี่
เก้า หก หก หกครับพิมพ์พิมพ์
ค่ะ
A เว้นวรรคตามด้วยข้อความของท่าน
แล้วก็ ที่ สี่ แปด สี่ เก้า หก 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 ค่ะ
ใช่
ครับผมหรือว่าจะโทรมาก็ได้นะที่เบอร์ ศูนย์ สอง นะว่า ห้า เจ็ด หก ศูนย์ ห้า ห้า สอง
และ
และ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า สี่อ่าโทรมาได้เลยนะ อยากพูดคุยมาก ๆ เลยสำหรับเพื่อนคนไหนมีแง่คิดแบบไหน หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการถามข้อมูลอะไรก็ได้ เรายินดีตอบให้เพื่อนๆอย่างแน่นอนสำหรับนี้เราทั้ง สี่ คนก็ขอพักเบรกก่อนแล้วกันนะขอไปจิบน้ำนิดนึง
เบลอต้องจูนครับต้องจูนนิดนึง
เพราะว่าเพราะว่าช่วงเบรกสุดท้ายเนี่ยเป็นช่วงที่เราจะต้องคุยอย่างมาก
ใช้
ใช่
power เยอะมาก
เพราะว่ามันคือช่วงของ
เมาจูเมา